Throw your hands up if you with it. Drop it.
อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ถาดเพาะนี้นะครับ ผมเพาะไว้ได้ประมาณ สี่วันนะครับ สี่วันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าการเจริญเติบโตนะครับ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปิดถุงอะนะครับ ว่าความเจริญเติบโตจะไปได้ขนาดไหนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะ เรามาชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ แป๊บนึงนะ นี่ประมาณสี่วันนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ดินพีทมอสนะครับ พีทมอสล้วนนะครับ แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่า เริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นมานิดนึงละ สี่วันนะครับ อันนี้ผมจะทำการถ่ายน้ำนะครับ ถ่ายน้ำให้ให้เขาเปลี่ยนน้ำหน่อยนะครับ อ่ะ มาชมกันครับ ว่าขึ้นหรือเปล่านะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ แต่ดินของเขาก็เหมือนจะเริ่มแห้งแล้วนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยนะครับ จะให้ดินแห้งแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตายนะครับ เขาตายแน่นอนนะครับ ถ้าดินแห้งแบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนผสมที่ผมทำนะครับ ผมใช้เป็นดินพีทมอสล้วนเลยนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับ นะครับ ใส่ไปนิดเดียวนะครับ ประมาณหยดเดียวนะครับ แล้วก็ทำการลดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ต้นก็ประมาณสี่วันนะครับ ก็จะได้ต้นประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ นะครับ ถ้าผมมีความรู้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ ใครชอบกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Throw your hands up if you with it. Drop it.